พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการสวดพระอภิธรรมศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ ไปที่ศาลาการเปรียญวัดวันยาวบนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายกฤษณะถาวรหรือว่าคุณโต้งนิสิตปริญญาโทวัย 32 ปี ซึ่งก็เป็นผู้ขับรถฟอร์ดที่เกิดอุบัติเหตุไฟลุกไหม้จนเสียชีวิตนะคะ บรรยากาศภายในวัดเนี่ยทั้งญาติพี่น้องแล้วก็คนรู้จักก็พากันเดินทางไปเคารพศพแล้วก็นำพวงหรีดร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ นางนงครัตน์รุ่งแสงน้องสาววัย 29 ปีของนายกฤษณะก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่ายังคงมีความเชื่อนะว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงในสังคมแล้วก็ยังมีความหวังค่ะว่าตำรวจไทยจะสามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับประชาชนได้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยสังคมเนี่ยจับตามองคดีนี้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือในโลกโซเชียลตามสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ว่าการทำงานของตำรวจก็จะมีความตรงไปตรงมาชัดเจนซึ่งทั้งฝ่ายผู้สูญเสียกับคู่กรณีตอนนี้ก็มีการแต่งตั้งทนายขึ้นมาเพื่อต่อสู้คดีแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ได้แต่งตั้งทนายนะคะเพื่อที่จะ ต้องเรียกว่าเราก็ต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมาเพื่อที่ จะเก็บ ดำเนินคดีเขาเรียกว่า แต่งตั้งเพื่อ
เข้ามาช่วยเหลือ
เข้ามาช่วยเหลือใช่เนื่องจากว่าตอนนี้เรายังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่และญาติมิตรทำให้เราและด้วยที่ต่างจังหวัดด้วยการจัดงานศพเนี่ยทำให้เราไม่สะดวกที่จะ ไป ที่ว่าการอำเภอหรือว่าไปเก็บอะไรจากสถานีตำรวจที่ในที่เกิดเหตุทำให้เราต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมานะคะเพื่อรับผิดชอบ ในส่วนนี้แทนเราซึ่งทางเราก็ได้แต่งตั้งทนายแล้วค่ะ
ทางเราทางญาติเนี่ยยืนยันไหมว่าจะเต็มที่กับคดีนี้
ค่ะ ก็คิดว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าทางเราก็ไม่ได้ ต้องการเนื่องจากว่าก็พูดง่ายๆนะคะว่าเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตพี่ชายและ กลับคืนมาได้ค่ะก็จะขอสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
นอกจากนี้คุณนงครัตน์ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวเองยังไม่ได้รับการติดต่อประสานจากทางเจ้าหน้าที่ถึงความคืบหน้าในเรื่องคดีเลย นอกจากครอบครัวแล้วที่แน่นอนละต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพี่ชายให้กับลูกชายผู้เสียชีวิตแขกเหรื่อแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานศพเนี่ยทุกคนให้ความสนใจหมดมาถึงก็สอบถามเรื่องความคืบหน้าเรื่องการทำงานของตำรวจเรื่องของการคลี่คลายคดีเพราะทุกคนเนี่ยมีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คดีครั้งนี้จะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าพูดถึงนายกฤษณะหรือว่าคุณโต้งเองเนี่ยเป็นที่รักนะเป็นที่รู้จักในอำเภอขลุงแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคนเพราะว่าเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นจิตใจดี
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะน้องสาวของคุณโต้งก็เมื่อสักครู่นี้คุณนงครัตน์นี่แหละก็ยังบอกอีกว่าในส่วนของครอบครัวถาวรเองถือว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพให้กับนายกฤษณะถาวรเป็นกรณีพิเศษทั้งที่ครอบครัวเองเนี่ยไม่ได้มีใครรับราชการแต่ว่าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นายกฤษณะเองก็อุทิศตนช่วยงานเพื่อการกุศลมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดวันยาวบนก็ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องร่วมงานพระราชทานเพลิงศพโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งงานนะคะก็คืองานสวดพระอภิธรรมศพน้องเบนนะคะซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุกรณีเดียวกันค่ะนางสาวทันทพัฒน์ฮอแสงชัยอายุ 34 ปี ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นการสวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่ 4 นะคะที่ศาลาวัชโรไทยวัดทวีการนันท์ ซึ่งก็มีบุคคลสำคัญหลายคนนะคะเพื่อนพ้องก็ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะมีเพื่อนพี่น้องอาจารย์จากที่ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็มีนายสมศักดิ์ใจแคล้วอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดปทุมธานีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตโฆษกกปปส. ซึ่งทางครอบครัวฮ้อแสงชัยบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัย ซึ่งนายเอกนัฏก็บอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับคุณเบนซ์นะคะที่สถาบันพระปกเกล้ารู้จักกันมาในระดับหนึ่งก็รู้สึกเสียใจสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่าที่รู้ตอนนี้ทางฝ่ายคู่กรณียังไม่ได้มีการแสดงตัวและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ